ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอถามในเชิงรายละเอียดเป็นความรู้ไปด้วยนะคะอาจารย์ของรายละเอียดในเอกสารกำกับยาเพราะว่าอันนี้มีเอกสารกำกับยาเป็นรูปเอกสารกำกับยาฉบับประชาชนที่อาจารย์ส่งให้แล้วตอนนี้อยู่ในไลฟ์นะคะซึ่ง
ได้ค่ะ
มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางทีผู้ใช้ยาอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวขอให้อาจารย์ขยายความนิดนึงอย่างเช่น ยานี้มีชื่อสามัญว่าอะไรชื่อสามัญกับชื่อทางการค้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะบางที เพื่อให้พูดเป็นภาษาเดียวกันกับเภสัชกรหรือบุคลากรทางการแพทย์บางครั้งเขาก็จะรู้จักในชื่อสามัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นพาราเซตามอลนะคะก็เป็นชื่อสามัญทางยาของยาแก้ปวดชนิดหนึ่งที่เราคุ้นเคยเนาะแต่ชื่อทางการค้าบางทีคนไข้ก็จะมาบอกว่าขอซื้อซาร่าขอซื้อไทเลนอลขอซื้อเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นชื่อทางการค้าเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าคุณรับประทานยาอะไรบางอย่างไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดแพ้ยาเราก็จะต้องสืบค้นไปแต่เราไม่สามารถสืบค้นบางทีชื่อยี่ห้อได้อะค่ะเราก็ต้อง
อืม อืม อ้าว อ้าว ค่ะ อา
ชื่อสามัญมันคืออะไรค่ะหรือบางที
อา
คุณอยากได้ยาชนิดเดียวกันอยากได้ยี่ห้อนี้แล้วคุณไปบอกยี่ห้อกับเภสัชกรบางทีเขาก็ไม่มีในร้านนั้นแต่เขาอาจจะมียาบางอย่างที่เป็นชื่อสามัญเดียวกันก็
อ้อ
ถ้าใช้ชื่อสามัญในการสื่อสารเราก็จะได้ยาที่อาจจะคนละยี่ห้อแต่เป็นตัวยาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะส่วนข้อควรรู้ก่อนใช้ยา มีที่เป็นข้อย่อยอยู่นะคะว่าควรระวังเมื่อใช้ยานี้แล้วก็มีการกำหนดนะคะอย่างเช่นยาชนิดนี้นะคะยานี้เป็นยา ลอราทาดีนใช่ไหมฮะแล้วก็มีข้อกำหนดอยู่อย่างหนึ่งว่าข้อควรระวังเมื่อใช้ยานี้โรคตับโรคไตโรคหัวใจสตรีมีครรภ์ระยะ3เดือนแรกสตรีให้นมบุตรแล้วก็รวมทั้งการใช้ยาร่วมกับยากลุ่มอื่นอีกนั่นหมายถึงว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าคุณมีอาการและอยู่ในกลุ่มโรคเหล่านี้คุณต้องระวังผลจากการใช้ยาใช่หรือไม่คะท่านเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะก็คือใช้ได้ค่ะแต่ว่าต้องอยู่การอยู่ภายใต้การดูแลของหมอและเภสัชกรนะคะเพราะว่าบางอย่างมันอาจจะต้องมอนิเตอร์ค่าตับค่าไตใช้ไปแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าค่ะคือบางอย่างมันก็มีประโยชน์แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่เราต้องป้องกันไว้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะถ้าเกิดผู้ใช้ยาเขาอ่านเอกสารกำกับยาแล้วเขายังเข้าใจไม่ครบถ้วนหรือยังงงๆอยู่เนี่ยเขาจะทำยังไงคะจะต้องถามไปที่ไหนต่อยังไงดีคะอาจารย์ค่ะ
ก็จริงๆก็ ถ้าเกิดว่าได้มาจากโรงพยาบาลค่ะก็แนะนำให้โทรกลับที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีหน่วยที่เรียกว่า
ค่ะ
DIS เนาะหน่วยข้อมูลยาอยู่ของแต่ละโรงพยาบาลอยู่แล้วค่ะโทรเข้าไปผ่านเภสัชอะไรก็ได้เลยแต่ถ้า
ค่ะ
ได้รับมาจากร้านยาแล้วเจอสิ่งใบกำกับยาแล้วเราไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเภสัชกรได้เลยและคิดว่าเภสัชกรยินดีที่จะอธิบายให้คุณฟังค่ะคือคนไทยนะคะ
ค่ะ
เจอบุคลากรทางการแพทย์ได้ง่ายถ้าเปรียบเทียบในประเทศอื่นๆนะคะอย่างประเทศอังกฤษเราต้องโทรไปจองคิวก่อนเพื่อที่จะได้เจอหมอประเทศไทยมีปัญหาปุ๊บ ไปร้านยาได้เลยเพราะฉะนั้นเอกสารกำกับยาอาจจะถูกละเลยไปเพราะเราเจอบุคลากรทางการแพทย์แล้วเราไม่จำเป็นต้องอ่านเองแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มมีเอกสารกำกับยาฉบับประชาชนก็อยากจะมาเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่ช่วยรณรงค์ให้คนไทยได้ช่วยกันอ่านเอกสารกำกับยามากขึ้นค่ะ
ค่ะ